จ้าหน้าที่ในจีนได้ช่วยคนไทยมากกว่า100 คนนะคะที่ถูกหลอกไปค้ามนุษย์แต่ยังมีรายงานว่าคนไทยอีกหลายร้อยคนยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ
คุณเคยได้รับรู้ข่าวเหล่านี้บ้างหรือไม่ คนที่ถูกหลอกและตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ส่วนใหญ่ รับรู้ และหลงเชื่อจากสื่อออนไลน์
คนไทยที่ตกเป็นผู้เสียหายจากขบวนการคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ หลายคนถูกบังคับให้เสพยา หลายคนถูกทำร้ายร่างกาย
มูลนิธิวัฒนเสรี ร่วมกับมูลนิธิพันธกิจเด็กและชุมชน และไทย PBS ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษา หรือเทียบเท่า และบุคคลทั่วไปไม่จำกัดสัญชาติ ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงราย ออกไอเดียสร้างสรรค์ทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ลงสื่อโซเชียล กับคอนเทนต์ทำอย่างไรให้คนรู้เท่าทันและป้องกันตัวเอง จากภัยการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ ที่นำไปสู่การค้ามนุษย์ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทพร้อมโล่และเกียรติบัตร ภายใต้หัวข้อ เท่าทันการหลอกลวงออนไลน์ ที่นำไปสู่การค้ามนุษย์ ความยาว 3-8 นาที โดยมีกติการ่วมประกวดดังนี้ ทำคลิปวิดีโอแล้วอัปโหลดลงบน YouTube Facebook TikTok ช่องทางใดก็ได้ 1 ช่องทาง แล้วส่งลิงก์สมัครเข้าประกวด เปิดรับผลงานแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 10 พฤษภาคม 2567 ติดตามรายละเอียดกติกา และช่องทางการส่งผลงานได้ที่ Facebook The Freedom Story Thailand หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0983064626 ผลงานของคุณจะเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการป้องกัน ยับยั้งการถูกหลอกลวง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้ เข้ามาสมัครและส่งผลงานกันเยอะๆนะครับ